ผมไปกินเขาวพวกคนสิได้กับเขาวพวกคน
สวัสดีครับ พี่น้อง ไปกินสะข้าวใช่อีก
อยู่ร้านนั่นเดียว
ไปกินอีกแล้วมา
ก็สิอุ้ยคนลืมกินยานี่พอมีน้ำบ่ขอน้ำในเรื่องขวดหนึง
อัน อันไปกินในอันชุดหนึ่งไอ้
เห็นพอลงจากรถคันขาวๆ
ใส่มึงเป็นบ้าติ
ข่อยแนมบ่ซัดแค่เป็นเจ้ายางมันเนาะนี่บ่
เออ เอาไปชุดหนึ่ง
เบิดได้บ่
ชุดหนึ่งอีคุ้ยเขาถอนแล้ว เดี๋ยวให้เด็กลูกน้องไปต่อ
คือหลายแท้
วันนี้แจกเสื้ออาจารย์นนตรีนะครับใช่ล่ะ ครับอาจารย์ทิศอาจารย์ทิศใส่เบอร์อะไร
ปกติก็ใส่เบอร์ M
อ่าเบอร์ M นะครับ ให้ตัวหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ใส่จะได้สวยๆ
ปังปังร่ำรวยร่ำรวยนะคร
ครั
บ ขอบัคุณมากนะครับ
บ อาจารย์นี่ใส่ยัง
L
ใส่เบอร์ M ครับ
เบอร์ M M ไม่ได้หรอก
เบอร์ M อ่ะ
เบอร์เบอร์ L ก็ได้
อ่า
ต้องเบอร์ L นะ
เอาเบอร์ L ก็ได้ครับ
ต้องเบอร์ L ผมไหม
XL หรือ L
L ครับ L ครับ
ใช่เนาะเบอร์ L วันนี้เดี๋ยวเริ่มแป๊บหนึ่ง
อาจารย์มาดิบ้านลูกไป
XL
แล้วนอน
XL จานบาทอยู่ใส่ป่ะนี่
ไปไหม
นอนนอนนอนอันอยู่รถ
มันก็ไม่แต่ XL
ไม่อิ่ม
มีแต่ XL
เดี๋ยวเริ่มแป๊บหนึ่งอ่ะเบียร์ที่ไป
แอดมิดเนี่ยโอ้แล้วเนี่ยแอดมิดพ่อกันชัยนะทุกคน
แอดมินแอดมินไม่ใส่
แอดมินแอดมิน
ปกติใส่เบอร์หยัง
ปกติก็ใส่ L กับ M
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันมีอยู่มันมีอยู่ลบกลุ่มแล้วบ่
ลงกลุ่มเลย
พอไม่ใส่เขาบอกว่าใส่ใส่เอ็น
เขาบ่ได้เฮ็ดมาให้มึงอีผีเอามันไม่แต่ XL ครับ
เอา
เดี๋ยวเด้อแป๊บ
กดกดสายไฟเครื่องให้ได้เด้อ
อืมสอง XL สอง XL
เออสีสวยสวย
อ้าว X เบอร์ L อ่า
ขอบคุณครับผม
ลองพื้นมึงดูงามบ่
พืออู้ภาษาพญากันใช่ไหม ลองพือ
โอ
เนี่ย
คุณน่ะ
้
ตัวละสาม
สวยจัง
พอสุทินกำลังทำการพือ
ร้อยห้าสิบ
สวยมาก
นะคะพือเสื้อ
สวย
ครับ
อุ้ยโลโก้ทางหลังไหมก็สวยใช่ปะ
โลโก้ร้าน
อื
ฮะ
ม
โลโก้ร้านใส่
โลโก้สักหน่อยไหมมันนั่นนี่ดี
สาวน้อยแล้วเนาะ
โลโก้วง
นี่ครับ นี่
โอ้ มันบ่แมนอันโลกในเสือครับบ่บ่ในเสือ โอ้โอ้โอ้
อืม
ผู้ใดดึงเซฟไฟล่ะปะ
คือปตอนรถบาสรถหยัง
สวยมากครับสวยมากครับ
สวยสวยครับสวยครับ
เดี๋ยว
เจ๊
อันนี้อัน
เนี่ยผู้ใดพอผู้ใดต่อห้องเจ้า
ถอดให้เพิ่นเนี่ยไปนะถอดถอดปลั๊กให้เพิ่นเนี่ยไปนะ
พอเราโหลด
ไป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  โอ้ยเนาะ มาแจก
เอาไปหัวตกรถหัวอะไร
แจกเสือกันเลยคอนเทนต์อีกแล้ว
มาแบบผู้ใดอยู่เทั้งรถมาเด้อมาเอา
เออ มาเอาเด้อเจ้าหน่อยปิดกองบ่ให้เลย
พ่อให้มาเอาเองอะทุกคน
บ่ให้อดีตนักดนตรีนำบ่เซาเล่นว่างสองเดือนนี่แหม
จะเรียนอีหยังพอ
ไปปลูกผมมันแล้วก่อน
โอ้ยถ้าพี่ปอบเขาว่าจะไปปลูกผักบัวอยู่ก็ได้
มา
งามมี
พอเรียนกูไฟไฟละ
อาจารย์บ้านอยู่ไสอะเอาเบอร์แล้วใส่เบอร์หยัง
M M M เบอร์เบอร์น้ำผมเนี่ย
M M M คือกัน
การใช้เวลาศิลป์ต่อไปนี้การ
บ้านอะ
ใส่มืออยู่อุบลเด้อ
ใช้พอได้
ฮะ
มืออยู่อุบลขอร้องเพลงเอ้ย
มือใดมือใดวันที่
มืออยู่อะ มืออยู่บ้านไม่ใช่พจน์จะขอ check sound สองเพลง
ได้ครับได้ครับ
ฮักอีลิกกับฮักอีเลนกับก่อนแม่ทำอายต่อกันเลย ให้รางวัลสามพันคะแนน
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้รางวัลสามพันคะแนนนะ
มันเป็นมันเป็นที่ใดวันที่ใดอะไรบ้าง
อ่าวันที่สิบเจ็ด
สิบ สิบเจ็ดมืออีสานกับอีสานมือแหลกเพอเวลาเขาหลายอยู่แล้ว
โอเคโอเค น้องได้เจอกันเลยครับ
เออก่อนแม่ทำอายครับ
เอาเตรียมไปเลยนะ
ฮักอีเลฮักอีเหรียญ
บอกกันว่าเออสิบเจ็ดจำไว้นะสิบเจ็ด
เออ สิบเจ็ดมือลงอีสานเนอะอีสานวันแรกเลย
น่ะจันบานมาแล้วจันบานมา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 
กันบ้านใส่เบอร์นะ
เบอร์ M ครับเบอร์เบอร์เดียวกัน
ใส่วันที่สิบเจ็ดเลย อ้าวเบอร์ M
ต่างดาวมาแล้ว
จุบเรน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 เดี๋ยวรอบหน้าสิตัดให้อีก
ครับขอบคุณมากครับขอให้ร่ำรวยปังปังปังเด้
หลังปีใหม่สิตัดเป็นอัน เสื้อแขนยาวให้
อสาธุสาธุขอบคุณครับอู้ใส่ใส่ใส่หนาวพอดี
ใส่วันที่สิบเจ็ด จะเลี้ยมมาเอาเสือ
มามามาเอาเสือมา เดี๋ยวไอ้หมอดเดี๋ยวจังเอา
เออเนี่ยครับอันนี้คนอื่นเขาก่อน
แต่ว่าเออแต่แต่ว่าต้องใส่ก็ได้ดอก
เอ้ยมันครบมันคู่
เขาจะเอาเบอร์ใส่หยัง
ให้มันครบมันคู่กันก่อน
เบอร์ M มีบ่ครับมี
L
M บ่ L L ก็ได้
M
M
M M M M
M ก็ดีครับ M ก็ดี L ก็ได้ครับ
M
M ให้ดีครับ
เสื้อกันยาวนั่นบ่
M ครับ
บอส
โอ้เสื้อกัน
ขอบคุณมากครับ
ใส่อาจารย์อาจารย์อะไรก่อนเออ
เดี๋ยวกำลังเอินเพิ่นมาครับ
เออเออมาเออมาเอามากำลังนั่งรอแจกเสื้อนักดนตรีนะครับ ใส่เบอร์ไหนจานมาแม่ใส่เบอร์ไหน L
เบอร์ L ครับ
เบอร์ L เหรออ้าวเบอร์จะเบอร์ M ว่ะเดี๋ยวเบอร์ L มีอยู่ อ้าว เบอร์ L สุดยอดเลยจะได้หล่อๆ จะได้หล่อๆ
สุนี่ใส่มือนี่บ่ครับ
ถามกันเอาเอง ใส่สิบเจ็ดอาจารย์ใส่เบอร์หยัง
ครับผมเบอร์ XL ครับ
XL อ๋อจะได้หล่อๆครับ
อ่าขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
จะได้หล่อๆ
XL
เบอร์หยังอาจารย์ตัว
ครับ เบอร์ M ครับผม
นี่เบอร์ M เหรอก็ต้องมีเบอร์ M หลาย
ครับ
เหลือจะคนเหลือจะคน
มันมีสิบสี่คนครับพ่อ
เหลือไผไหนบัดนี้
เหลือคนหน่อยครับ
เหลือบัก ฮะ
คนหน่อย
บักเตาเบอร์ไหน
คนหน่อยๆครับ
เพื่อนเอาเบอร์หยัง
M
โอ
ขอบ้ใจไอ้ขอบใจแล้วร่ำรวยๆนะ
สาธุ สาธุบักเตามันไปใส่บักเตา
เราตั้งกองครับ เอากันบ่เรียนบ่
จัดบาทไปบักเตาหน่อยเตามาเห็ดจัง
มันเฮ็ดกองอยู่
เอาเอาไปมัน เตา
ทำไมได้บ่
อืมมันบ่ว่าง เมื่อละมันมันบ่บัดนี้
เหลืออยู่ครับ
เนื้อไผ
มือเบสอีกผู้หนึ่ง
มือเบส XL มาเอา
กับกีตาร์
เออหมอนั่นน่ะหมอนั่นน่ะน่าจะเป็นอ่า เบสผู้หนึงเนี่ย XL เอา
XL เดี๋ยวอีกผู้หนึ่ง X
หมอนั่นสอง XL
เออสอง X
ครบป่ะนี่
เห็นบ่
เออเดี๋ยวไผเอา
จานบูดเด้
เออ จันบูดจันบูด XL
XL จานบูด
ฟังนั่นจันอันน่ะใจเอาไปแล้ว อาจารย์อ่าอาทิทุทินแล้ว อาจารย์ อาจารย์ไพจิตรเอาไปแล้ว
ไอ้มือ percussion
ใครเออต้น
ต้น
ต้น XL เอา
XL บ่
คือสอง XL
มันโตอั่น
ตัวใหญ่อยู่เด้ ต้นตัวใหญ่เด้
ไป
เอาโอเคเมื่อละ
ผมครับ
ไปแม่ขนมจีนลงปเสือมาให้
อาพี่กันชัยยังยังยังมือกลองอีกคนหนึ่งก็ไม่กีตาร์คนหนึ่งกันย่ำเพิ่นมาจังใส่เพิ่นมาเอากับพี่กันชัยโดยตรงนะ
ผู้ใด
บอกมือกีตาร์
กำลังสิมาบ่
บ่ทันได้มาเพิ่นบ่ทันได้มาเพราะว่าผู้ที่มาแทนจันหวังนั่นแหม
อ๋อ อ๋อ
กับกับมือมือกลองพอมือกลองอัน
สอง XL ที่ไหนครับ
เพิ่นบ่อยู่
อ๋อ
มือมือกลองเอามือ
บ่ได้เฮ็ดแจกอันคนครับ เพราะว่าเฮ็ดขายครับ <laughs> สามร้อยห้าสิบครับนี่ผมเก็บสามร้อยห้าสิบมาเลยนี่
ให้เบิ่งนะ
เออ
อาด
สวยอยู่เด้
สองสองสองคน
อ่า
กีตาร์กับกลอง
บอกใส่ผมไว้กันแล้วกัน
L ครับ
สวยงามมาก
L L
แกะเบิ่งแหน่
อย่างที่เลย
เท่แล้วเนาะผ้าดีอยู่เด้
มาครับพี่น้องครับสำหรับคืนนี้อยู่สวนน้ำดีๆนะครับสิบท่านแรกครับมารับเสื้อกับพ่อการชัยครับ
โอ้
แม่นบอก
ถอยจากเลย
ห้องใส่กับว่าปากว่าจริง
เมื่อวาน
อืม
ว่าขอยเมื่อน้ำละสี่ชุดล่ะ
ฮะ
ขอยเอาน้ำละสี่ชุดล่ะ
ห้องใส่โอ้ยมันไงนี่มาอีกแล้วสะดอก
เอาไปให้เขา
เห็นแต่เสยตุ๋ยอยู่ยางเสยไปแล้ว
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม